ข้อนี้เดี๋ยวทำให้ดู 2 วิธีนะคะวิธีแรกค่ะ 2 ยกกำลัง 4 ก็เอา 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 นะคะ 2 2 4 2 2 4 นะคะ 4 4 16 ค่ะ แสดงว่าแต่ละตัวเนี่ยค่ะคือ 16 แล้วเราก็ 16 บวก 16 บวก 16 บวก 16 ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 64 ค่ะหรือว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการดึงตัวร่วมก็ง่ายเหมือนกันค่ะก็คือ 2 กำลัง 4 เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด 4 ก้อน 1 2 3 4 นะคะ เราก็ดึง 2 กำลัง 4 มาด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ ที่แต่ละก้อนเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเป็น 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 นะคะ ทั้งหมด 4 ก้อน นี่ก็เลยเหลือ 1 4 ตัวนะคะ ข้างในนี้บวกกันได้ 4 ค่ะ แล้ว 2 กำลัง 4 ของเราเนี่ย ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ มันจะได้ 16 แล้วก็จับคูณ 4 ก็จะได้ 64 เช่นกันค่ะ ทำได้ทั้ง 2 วิธีนะคะ